ดูสิเนี่ยปลาซิว แกงป่านี่ต้องมีใบกะเพรานะคะ เครื่องปรุงในการทำแกงป่าปลาซิวนะคะ อันดับแรกเลยก็ต้องมีปลาซิวค่ะ ปลาซิวอันนี้นะคะเราต้อง ผ่าท้องเอาไส้ออกนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินทั้งตัวไม่เอาไส้ออกเนี่ยก็จะ ทำให้ขมแล้วก็กินไม่ได้ เราก็จะต้องเอาไส้ออกทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็ล้างเกลือให้สะอาดก็จะลดความคาวลงไปนะคะ อุปกรณ์อื่นก็จะมี มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวง แล้วก็ใบกะเพราค่ะ มี กระชายใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าหรือพริกจินดา แล้วก็น้ำพริกแกงป่าค่ะ อันนี้เครื่องปรุงก็จะมีแค่นี้ง่ายๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาพริกแกงไปผัดให้หอมค่ะ เราใช้ น้ำพริกแกงสักประมาณช้อนก็พอไม่งั้นเดี๋ยวจะเผ็ดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆใช้ไฟ อ่อนๆประมาณกลางเนี่ยลงไปคั่วให้พริกแกงหอม นะคะ ถ้าใครทานเผ็ดเนี่ยจะใช้ น้ำพริกแกงมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ที่บ้านไม่ทานเผ็ดกันค่ะ พอเขาหอมเราก็ใส่ น้ำลงไปคั่วนิดหนึ่งนะคะ พอน้ำพริกแกงหอมดีเราก็ใส่น้ำค่ะ ใส่ พอพริกแกงเดือดนะคะ เราก็ใส่ มะเขือค่ะ ลงไป ชิมปรุงให้เรียบร้อยก่อนใส่ปลานะคะ ทีนี้เราต้องชิมก่อนเพราะบางทีน้ำพริกแกงเนี่ยจะเค็มมาก่อน ก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง แล้วก็ ใส่ น้ำตาลทรายปลายช้อนเพื่อ ตัดรสเค็มให้มันมีรสชาติกลมกล่อมขึ้นหน่อยนึงนะคะ ชิมนิดนึงรสชาติเป็นไง อร่อย ทำไมรสชาติมัน ได้ที่เลย ชิมอีกนิดนึง ทำไปชิมไปก็อร่อยดีนะคะ ทีนี้ก็ ใส่ปลานะคะ ปลานี้ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวมันจะเหม็นคาวค่ะ โอ้เนื้อปลา ดูสิเนี่ยปลาซิว เราก็จะใส่เนี่ยค่ะใส่ กระชาย พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดไปพร้อมกันเลยนะคะ รอให้กระชายสุกนิดนึงนะคะ เราก็ค่อย ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราค่ะ แกงป่านี่ต้องมีใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรางามๆหอมๆ เดี๋ยวใบกะเพรา สลดนิดนึงเราก็พอ ใช้ได้แล้วค่ะ น่าทานมากเลย ปิดเตาแก๊สใช้ได้ ทีนี้เราก็ตักค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ แกงป่าปลาซิวเสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปลาซิวตัวเล็กๆ กินได้ทั้งตัวเลยนะคะ ปลาซิวเนี่ยค่ะ แล้วก็มีมะเขือขาวๆนะคะ มะเขือเปราะขาวน่าทานมากเลย แล้วก็น้ำแกงอร่อยๆนะคะ ปลาซิวค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ลองทำดูกันนะคะ